สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องการพยากรณ์ gingpaihoro หรือกิ่งไผ่พยากรณ์นะคะ อาจารย์จะพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหา1กุมภาพันธ์ถึง15กุมภาพันธ์2562นะคะค่ะขออนุญาตสับไพ่ให้ชาวราศีกุมเป็นดวงความรักช่วงปัจจุบันนะคะ ไพ่8ไม้เท้านะคะไพ่1ถ้วยค่ะ7ไม้เท้าแล้วก็อัศวินดาบนะคะ8ไม้เท้าเนี่ยการเล็งเป้าหมายใหม่นะคะณตอนนี้อาจารย์มองความรักของชาวราศีกุมอ่ะ เหมือนไม่อยากไปต่อกับสิ่งเดิมๆอ่ะนะคะ เหมือนคุณคิดว่า ถ้ามันไม่ดีขึ้นน่าจะมีเป้าหมายใหม่ที่ดีกว่านะคะ1ถ้วยอาจจะแปลว่ามีใครใหม่ๆเข้ามามีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นและใจคุณก็คิดถึงสิ่งใหม่ๆซะด้วยนะฮะ7ไม้เท้ากับอัศวินดาบมันแปลว่าคุณเข้มแข็งขึ้นกล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะจบกล้าที่จะเดินออกมากล้าที่จะเดินไปข้างหน้า นะคะสำหรับชาวราศีกุมณตอนนี้เลยนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ คุณคิดว่าคุณไม่ย้อนกลับมาอาจารย์ดูนะคะโอเคเรามาดูตำแหน่งอดีตซิทำไมปัจจุบันขึ้นความรู้สึกแบบนี้ โอเคอดีตที่ผ่านมาล่ะเป็นยังไง ของชาวกุมนะคะ1เหรียญนะคะเด็กถือดาบแล้วก็7ถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่ Strength นะคะ1เหรียญเนี่ยนะคะไพ่ Page of Swords เนี่ยก็คือปัญหาอุปสรรค7ถ้วยก็คือ ความรักที่มันเขาเรียกว่า ความรักซ้อนความรักที่มันมากมายจนเกินไปไหมนะคะของคนรักของคุณน่ะแจกจ่ายความรักเข้าไปทั่วนะคะ1เหรียญมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาตลอดเลยจนกระทั่ง Strength คุณมีความรู้สึกว่าคุณควบคุมต่อไปไม่ไหวก็ได้ในอดีตนะคะแต่ถามว่าคุณรักเขาไหมอาจารย์มองคุณยังรักเขาอยู่เลยอ่ะนะคะไพ่ Strength เป็นไพ่ผู้หญิงกอดสิงโตไว้แน่นเลย นะคะก็ยังรักยัง ห่วงยังหวงแต่ด้วยความที่ เขาไม่ เขาเรียกว่าเขาไม่เคลียร์ในเรื่องหัวใจของเขาเขาไม่หยุดความเจ้าชู้อ่ะนะคนรักของกูเหมือน ยังมีอะไร ใหม่ๆแสวงหาสิ่งใหม่ๆนะคะ1เหรียญกับ Page of Swords อยู่ตลอดจนทำให้คุณทุกข์อ่ะนะคะอาจารย์มองเพราะฉะนั้นไพ่ปัจจุบันก็เลยแปลว่าเราเหมือนอยากจะมีใครใหม่ๆความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นมากกว่านี้ตอบโจทย์คุณมากกว่านี้ในเรื่องของความรักเติมเต็มความรักความสุขให้คุณมากกว่านี้ นะคะโอเคเรามาดูปัจจุบันแล้วดูอนาคตนะอนาคต15วันเนี่ย ชาวกุมเป็นยังไง ได้ไพ่1ดาบนะได้ไพ่ราชินีเหรียญได้ไพ่4โทษที5ถ้วย7ดาบนะคะ นะคะไพ่1ดาบกับ ราชินีเหรียญอนาคตอันจะเกิดขึ้นเนี่ยถามว่าคุณจะมีใครใหม่เข้ามาไหมอาจารย์มองมีนะ มีคนใหม่ๆมีคนมาชอบพอมีคนมาใส่ใจแต่คำว่าราชินีถ้วยโทษทีค่ะอาจารย์พูดผิดอีกละราชินีเหรียญมันแปลว่าคุณเองก็ยังคำนึงถึงสิ่งเก่าๆนี่ไง5ถ้วยกับ7ดาบที่คุณลืมเขาไม่ได้เห็นไหมฮะว่าเป็นถ้วยที่มันคว่ำอยู่ตรงหน้าคุณน่ะ2ถ้วยที่อยู่ข้างหลังมันแปลว่ามีโอกาสมีสิ่งอื่นเข้ามานะแต่คุณก็ยังไม่ได้ว่าจะเปิดใจจริงอันนี้แค่ความคิดแค่คิดจะทำแค่คิดจะไปแบบนั้นแต่เอาเข้าจริงพอมีใครมายื่นโอกาสดีๆความรักให้นะหนึ่งดาบมันจะมีรูปนกอินทรีสองตัวเห็นไหมฮะว่าอาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแต่จริงแล้วคุณลืมสิ่งเก่าไม่ได้นะเพราะฉะนั้นภายใน15วันอาจารย์มองชาวราศีกุมก็ยัง นะก็ยังรอเขาอยู่ดีอะนะ5ถ้วย7ดาบต่อให้เขาจะ มีความไม่ชัดเจนอยู่ในเรื่องของความรักแต่คุณก็แอบหวังลึกๆอ่ะว่าสักวันเฮ้ยเขาต้องเห็นความดีของเราเสียราชินีเหรียญน่ะ เราทุ่มเทเรารักเขาเราช่วยเหลือเกื้อกูลเขาในบางสิ่งบางอย่างก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำปรึกษาหาหรือเรื่อง เงินเรื่องอะไรก็ได้ที่ชาวกุมได้ทุ่มเทกับคนรักมาคุณก็ยังคิดว่าความดีของคุณจะเอาชนะใจเขาได้อยู่สักวันเขาจะตาสว่าง นะฮะนั่นก็คืออนาคตที่จะเกิดขึ้นอีก15วันนะอาจารย์มองคุณยังตัดกันไม่ขาดหรอกนะคะดูกันไปก่อนก็แล้วกันนะคะโอเคค่ะขอจบดวงความรักภายใน15วันอาจจะเกิดขึ้นก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ